อ่าดูบรรยากาศรอบๆติดทะเลนะตรงนี้แต่ว่า มันเล่นไม่ได้ เขาบอกว่ามันเป็น หาดอะไรนะ เอ่อทะเลประมง ทะเลประมงมันก็จะไม่เป็นแบบ หาดทรายอะไรแบบนี้มันจะเป็นแบบโคลนๆเออมันก็เล่นไม่ได้จริงๆแหละจม แต่ก็สวยดี แสงสวยแสงตอนประมาณ ห้าโมงเย็น นั่นนะ ชาวประมงนั่นแหละนะ สระน้ำ ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าถึงบูฮาน่าแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องทำอย่างแรกคือของกิน
กำลังจะ ทำน้ำหมัก
ทำอะไรนะน้ำหมักอะไร
น้ำหมักไส้กับน้ำหมักหมูย่างครับ
น้ำหมักไส้
ครับ
ไส้นี่เป็นไส้อ่อนไส้แข็งไส้อะไรไม่รู้
ไส้อ่อนครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ เรากำลังทำน้ำหมัก
เดี๋ยวขอดูขอดูนิดนึงอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้อะไร
โดยใส่ เราใส่พริกไทยพริกไทยเม็ด
อ่า ไอไอเขียวเขียวเนี่ยกัญชาแหละ
ดำ
<laughs> มันพูดไม่ได้ตัวทีมันตัดออก
เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก รากผักชี
กระท่อมกระท่อมพูดได้แล้วกระท่อมพูดได้กระท่อมพูดได้แล้วอ่าอันนี้อันนี้น้ำหมัก
เออ
เมนูกุ้งอะไรนะครับ
กุ้งแช่กุ้งแช่น้ำปลา
แล้วเนี่ยน้ำปลา
แล้วก็กุ้ง
ไม่ไม่อ่าอะไรชิ้นเมื่อกี้ที่หล่นอันหล่นคือเปลือกอ๋อโอเค
ย่าง
ไม่กินไม่กินหัวกันเหรอ ไม่กินหัวเหรอ
กั้งหัวมัน
อ๋อเหรอ
ไอเมนูนี้เราเรียกว่ากุ้งแช่กั้งหัวมัน
เอาเหรอ
คือเราไม่สนใจหัวมันไง
แล้วปกตินุชชอบกินหัวไหม รู้ใช่ไหมเนี่ย คลิปยี่สิบสามบวกเนี่ยครัว เดี๋ยวเราเข้าไปดูครัวกันว่าใครเขาทำอะไรบ้าง นะบอยครับ อุ้ยยัดขี้นี่เอ่อเนื้อ เฮ้ยเนื้อนี่เขาบอกว่ายังมันยังไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมไม่ใช่กระท่อมใช่ไหม
คนละเนื้อครับ
ครับอ๋อ ผมก็ว่าทำไมที่เคยเห็นมันเขียวๆไง นี่ดู นี่ฟิเลมิยอง ระดับ เอ หก ดูหันเป็นโป ไอ้โชอย่างใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามือเข้ามือเข้ามือน้าเขามีมุกน้าเขามีมุกด้วย เออนี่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 พริกปลาเว้ยพริกปลาอ้าว
น้ำเรียนลูกเสือมาเปล่า
ไม่ได้เรียน
ฮะ
ไม่ได้เรียน
งั้นต้องไปเรียน
มึงมึงติดไฟเป็นไหม
<laughs> เขามีแอลกอฮอล์บอกว่าพี่เอ้ยไอ้นี่ไง ไอ้ทิชชู่กับน้ำมันไง
เออ
เฮ้ยโธ่
งั้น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 ฝากมือกล้องด้วยไปถ่ายทำตอนตัวเองติดไฟด้วย
โอ้โห กูไม่น่าพูด
นี่นี่ลงจากยูทูบไปไปติดไฟ
ฮะ เดี๋ยวไฟจ้ะ จุดไฟแล้วเว้ย ครับน้อง พี่ก่อไฟติดนะครับ ไอเชี่ยติดไปเนี่ยติดสิครับ ไม่ใช่วงการมายาตรงนี้บอกเลยว่าของจริง ติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวกุ้งเผาต่อ อย่างเหนือแล้วจ้า มีเนื้ออะไรบ้างพี่ตรงนี้
มีเสือร้องไห้กับ สันหนอก
อะอะไรนะ
หนอกเนื้อส่วนหนอกมัน
คอมันเหรอได้ข้างบนข้างบนมันเหรอ
ใช่ ตรงหนอกอ่ะหนอกอ่า
เนี่ย เกลือหิมาลายัน ใดๆ เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อดีๆมันก็แค่นี้เอง หมายถึงว่าอ่า
มีแค่นี้เอง
ใช่ โอ้ที่โรยไอ้เมื่อกี้มีพริกไทยหรือ
เป็นพริกไทย
โอ้
พริกไทยดำ
เนี่ยถ้าเกิดว่าปิดกล้องไปเนี่ย ผงชูรสทาอีกรอบหนึ่งอ่ะ <laughs> ผงชูรสทาอีกรอบหนึ่ง
น่าจะใช่
รอกินรอกิน เนื้อเนื้อชั้นดีเนื้อดีเนื้อดี
อามอามดูดิ
ครับ
อามดูนี่
อะไรนะ นี่
น้องนัทเล่นนานแล้วอ่ะ
อ่ะ
ไปเล่นเลยรู้เขารู้ว่าตัวเองอยากเล่น
ไอ เฮ้ยนี่ไงที่เขาบอกตั้งแต่
เขาอ่ะอยาก
มันจะได้
แรก
เล่นแต่เขาขี้เกียจ
สดชื่น เออมันจะได้สดชื่น
อะไรนะที่บอกตั้งแต่แรกว่ามันคืออะไรนะ
แม่งไม่ได้เรื่องเลย
น้ำหมักงู
กับ
ไหลช้าง
ไม่เขาต้องตั้งให้
อะไรนะ
น้ำมาจากไหน
อ่า
ไส้ไส้
แล้วน้ำหมักไส้อ่ะ
ไส้ไส้อ่อนไส้อ่อน
ไส้อ่อน
เดี๋ยวเอาที่ เขา ครับข้าวคั่วสิบบาท ต้องข้าวคั่วสิบบาทด้วยนะถึงจะอร่อย นี่เป็นไง
อ๋ออ๋อ
อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่คุณภรรยาของ
อยู่ที่มือมือมือคนคุกนี้
อ่าเนี่ย จะหาเรื่องไปนอนกับผมให้ได้เนี่ย อุตส่าห์เชียร์เนี่ยเออ
ไปอีกเลย
อ่าอีกหน่อยนิดอีกนิดอีกนิด อีกนิดนึง
ใช่
อ๋อก็คือถุงเดียวหมดเลยใช่ไหม
ถุงสิบบาทโต
ใช่ใช่ถุงสิบบาท นี่
เฮ้ย
เฮ้ยมีเด็กเล่นน้ำอ่ะ มีเด็กเล่นน้ำ
น้ำไม่ถอดแบบเปิดอ่ะ
เด็กเล่นน้ำ เด็กเล่นน้ำ
นะ
เออ ดูเด็กที่เขาเล่น แล้วดูคุณผู้หญิงเสื้อดำๆที่เขาบอกว่าเขาจะเล่นน้ำวันนี้
อ่าเตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย
อะไรนะ
เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย
พูดยากเลยพูดยากเลยผมไม่ค่อย คือ สระเด็กบัสบอกเนี่ยสระเด็ก เกี่ยว เกี่ยวอะไรกับคนแก่
แป้ง
โอ้ยเขาหาพวกว่ะเขาหาเพื่อนว่ะ
เรียกแป้ง
เขาหาเพื่อนว่ะเขาลงสระเด็กแล้วก็หาเพื่อนเลยว่ะ
เรียกแป้งเร็ว
โอ้เพื่อนไม่เอาเพื่อนไม่เอา
เอาทิ้งเลยอ่ะเราอะไร
เอาแล้วจุ่มงั้นกินไม่ได้แล้วมั้ง
มันไม่เข้า
อ๋อ
ของมันเป็นแก้วเด็ก
อ่าแกไว้ค่ำ นี่อ่ะเป็นไง โยนขิงด้วยอ่ะ
ไปไปเอาเอง
อืม เฮ้ยเฮ้ยจะว่ายน้ำแล้วเฮ้ย
กินไง
เฮ้ย เอาเจ๊ไหนลองว่ายลองว่ายน้ำโชว์สักทีไป
ใช่ไม่เป็น
จะพนมจะอะไรก็ได้กราบแบบเป็นจาคประดิษฐ์อะไรก็ได้เออ
อ้าวอย่าเอาฮาดิ
นี่แสงสวย บรรยากาศตอนเย็น
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะอุ้ย
สวยสวยสวยตอนเนี้ยสวยแล้ว
เมนูวันนี้ก็จะมีต้มตีน มีกุ้งแช่นะ แบบสดและแบบสะดุ้งนะคะโอ้ยสวยจังเลยอ่ะใครเนี่ย
โอ้สปอยชิบหาย
แล้วก็แกงส้ม
มาเด้อกินเช้า
หนักไหมอ่ะที่คออ่ะ
รออยู่เนี่ย
ของพี่อาร์มรอคืนอยู่อ่ะ
เป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวเปิดเล่นน้ำ
อ๋อเนี่ย
รอคืนอยู่ไง ตามไซส์ใช่ไหม
เสริม
ไซส์ตามตัว
เด็ก
ปิดคลิปให้หน่อย
ปิดคลิป
พบกันใหม่อะไรอย่างนี้ไง ปิดคลิป
จบแล้ว
กันใหม่ในปีหน้า
เออ เออ ปิดคลิปอย่างเงี้ย
ครับกลับบ้านแล้วครับ
เอาสวัสดีครับดีกว่า
เย้
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก่อน
สวัสดีครับ
ครับก่อนเร็ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวยๆดิ
ไม่ได้ครับไม่ได้กลับบ้านนะลูกนะ
ครับสวย
เออ เออ
ดูมวยช่องเจ็ดบ่อยอะเราอะ